สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของ RMUTP Update ค่ะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของมทรพระนครของเรากันนะคะว่าในช่วงนี้เนี่ยมีเรื่องราวข่าวสารอะไรที่น่าสนใจเกิดขึ้นกันบ้างสำหรับข่าวแรกที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังกันในวันนี้นะคะมาดูกันที่มทรพระนครเราค่ะรับมอบเงินสนับสนุนโครงการพัฒนาเว็บไซต์ฉลาดโอนจากธนาคาร Land and House ค่ะ ดร.ณัฐวรพล รัศริวัชรบุญค่ะอธิการบดีของมทรพระนครนะคะได้รับมอบเงินสนับสนุนโครงการพัฒนาระบบต้นแบบงานป้องกันมิจฉาชีพออนไลน์เพื่อสนับสนุนงานป้องกันและปราบปรามมิจฉาชีพออนไลน์นะคะที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้หรือเว็บไซต์ฉลาดโอนนั่นเองค่ะจากคุณชมพูนุช ปฐมพรนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการธนาคาร Land and House จำกัดมหาชนค่ะที่สำนักงานลุมพินีอาคารคิวเฮาส์ลุมพินีค่ะโดยมีดร.เทิดพงษ์แดงศรีนะคะอาจารย์จากคณะวิศวกรรมศาสตร์และหัวหน้าโครงการการออกแบบและพัฒนาเว็บไซต์ต้นแบบของเว็บไซต์ฉลาดโอนค่ะพร้อมด้วยพันตำรวจเอกดร.ปราโมทจันบุญแก้วค่ะผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการห้ากองบังคับการอำนวยการกองบัญชาการตำรวจนครบาลและพันตำรวจเอกนิพพลสุขนิยมค่ะผู้กำกับการกองกำกับการสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลแปดขณะที่ปรึกษาส่วนงานตำรวจเข้าร่วมรับมอบในครั้งนี้ด้วยค่ะสำหรับการสนับสนุนในครั้งนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความร่วมมือที่เป็นรูปธรรมเลยนะคะจากฝ่ายสถาบันการเงินค่ะซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียของการก่ออาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะเนื่องจากว่ากลุ่มมิจฉาชีพออนไลน์เนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วค่ะเขาก็จะใช้บัญชีธนาคารหรือว่าบัญชีม้านะคะเป็นเครื่องมือหรือว่าช่องทางในการเคลื่อนย้ายเงินของเหยื่อนั่นเองสำหรับเว็บไซต์ฉลาดโอนค่ะคุณผู้ฟังก็เป็นระบบต้นแบบนะคะที่อาจารย์จากทางมทรพระนครของเราได้พัฒนาขึ้นมานะคะเป็นเว็บไซต์ที่เป็นเครื่องมือนะคะที่ประชาชนเนี่ยทุกคนเลยนะคะสามารถเข้าไปตรวจสอบบัญชีที่พบการหลอกลวงได้แล้วก็ยังจะเป็นศูนย์ตรวจสอบรายชื่อบัญชีมิจฉาชีพหรือบัญชีม้าออนไลน์ได้ด้วยเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคนะคะก่อนที่เรา จะตัดสินใจโอนเงินชำระค่าสินค้าหรือบริการต่างๆค่ะ นอกจากนี้นะคะเว็บไซต์นี้ก็ยังจะเป็นการช่วยรวบรวมหลักฐานสำหรับการดำเนินคดีกับมิจฉาชีพออนไลน์ได้ด้วยนะคะสำหรับโครงการนี้ค่ะได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนเงินจากกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะด้วย ซึ่งถ้าหากว่าคุณผู้ฟังท่านไหนอยากจะเช็คข้อมูลของคนที่เราจะซื้อขายของออนไลน์นะคะ อยากเช็คดูว่าเอ๊ะที่เราซื้อไปเนี่ยมีมีเรื่องราวของการแจ้งความเกิดขึ้นไหม มีการหลอกลวงเกิดขึ้นก่อนหน้านี้หรือเปล่า สามารถไปเช็คได้นะคะที่เว็บไซต์ฉลาดโอน เข้าไปที่ Google ก็ได้นะคะ แล้วก็พิมพ์ไปเลยว่าฉลาดโอนนะคะ ก็จะมีหน้าเว็บไซต์เนี่ยเด้งขึ้นมา ก่อนที่เราจะชำระค่าสินค้าบริการต่างๆนะคะ เราก็ไปเช็คข้อมูลดูก่อนนะคะว่า บัญชีที่เรากำลังจะโอนไปเนี่ยเป็นบัญชีม้าหรือว่าบัญชีของมิจฉาชีพหรือเปล่า ใครที่อยากจะตัดสินใจสร้างความเชื่อมั่นก่อนตัดสินใจโอนเงินก็เข้าไปตรวจสอบข้อมูลกันก่อนได้เลยนะคะมาดูกันที่ข่าวต่อไปค่ะ เป็นการประกวดสุนทรพจน์วันพ่อแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ดอกเตอร์ณวรพล รัศริวัชรบุญค่ะ อธิการบดีของมทรพระนครนะคะ ได้เป็นประธานเปิดกิจกรรม การประกวดสุนทรพจน์ในโครงการ สืบสานประเพณีและวันสำคัญกิจกรรมที่สอง กิจกรรมวันพ่อแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะที่ห้องประชุมรพีพัฒน์ สำนักงานอธิการบดีมทรพระนครศูนย์เทเวศนะคะ สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็จัดขึ้นโดยกองศิลปวัฒนธรรมและสาขาวิชาภาษาไทยประยุกต์ กลุ่มภาษาไทยคณะศิลปศาสตร์ ปีนี้ก็จัดขึ้นในรูปแบบออนไลน์นะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อแสดงความรำลึกและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรค่ะ แล้วก็เป็นการเผยแพร่พระกิตติคุณของพระองค์ท่านด้วยนะคะ สำหรับกิจกรรมการประกวดในครั้งนี้ค่ะ ก็แบ่งเป็นระดับมัธยมศึกษา และระดับอุดมศึกษาค่ะ ในระดับมัธยมศึกษานะคะ ก็มีผู้เข้าร่วมประกวดทั้งสิ้น ยี่สิบสอง ท่านด้วยกันนะคะ จาก สิบสอง สถาบัน ส่วนในระดับอุดมศึกษาค่ะ จำนวน สิบห้า ท่านจาก เก้า มหาวิทยาลัยทั่วประเทศนะคะ สำหรับผลของการแข่งขันค่ะ ก็ปรากฏว่านางสาวดารุณีพลกลางค่ะ จากโรงเรียนเมตตาวิทยา ได้รับรางวัลชนะเลิศไปนะคะ ในระดับมัธยมศึกษา ในหัวข้อรำลึกพระคุณพ่อ นางสาวณัฐนิชาบุญเต็มค่ะจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งและนางสาวณัฐนันท์เรียมประเสริฐนะคะจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศิลปากรมัธยมศึกษาคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองไปค่ะส่วนระดับอุดมศึกษานะคะในหัวข้อร้อยเรียงโครงการของพ่อเพื่อปวงประชาปรากฏว่านายขุนแผนนิ่มแก้วค่ะจากมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตนะคะก็คว้ารางวัลชนะเลิศไปนายวัฒนชัยแก้วพิมพาค่ะจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งและนางสาวรุ่งทิพย์พวงทองนะคะจากมหาวิทยาลัยศิลปากรได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกท่านเลยนะคะที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ค่ะ มาดูกันต่อที่การจัดอบรมทำหลักสูตรตามมาตรฐานหลักสูตรพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ โดยทางมทรพระนครค่ะได้มีการจัดทำโครงการนะคะการจัดทำหลักสูตรตามมาตรฐานหลักสูตรพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเพื่อรักษามาตรฐานวิชาการและวิชาชีพได้อย่างมีคุณภาพมาตรฐานนะคะแล้วก็ให้เป็นไปตามกฎกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมค่ะเกี่ยวเรื่องกับมาตรฐานการอุดมศึกษาพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะรวมไปถึงการปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้องซึ่งครั้งนี้ค่ะได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ณัฐโชติรักไทยเจริญชีพรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการและพัฒนาคณาจารย์เป็นประธานในพิธีเปิดโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้อาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยของเรานะคะเจ้าหน้าที่ด้านหลักสูตรและประกันคุณภาพได้มีความรู้มีความเข้าใจนะคะในเรื่องของหลักเกณฑ์มาตรฐานสามารถบริหารจัดการและพัฒนาหลักสูตรให้ได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นรวมไปถึงจัดทำหลักสูตรนะคะให้สอดคล้องกับเกณฑ์มาตรฐานหลักสูตรพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าได้โดยเฉพาะหลักสูตรใหม่นะคะแล้วก็หลักสูตรปรับปรุงที่จะมีการใช้กันในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยค่ะทิ้งท้ายกันที่อีกหนึ่งข่าวนะคะมาดูข่าวจากทางคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์นะคะที่ได้ร่วมเป็นวิทยากรอบรมน้ำพริกตะไคร้และไก่หมักซอสหม่าล่าให้กับชาวชุมชนที่จังหวัดราชบุรีค่ะ โดยคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ของมทรพระนครเรานะคะได้รับเชิญจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมค่ะร่วมกับสถาบันอาหารนะคะเป็นวิทยากรการฝึกอบรมภายใต้โครงการพัฒนาอาชีพเสริมเพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะคะพร้อมกับมีเป้าหมายนะคะในการฟื้นฟู เศรษฐกิจท้องถิ่นนะคะแล้วก็ชุมชนผ่านการดำเนินโครงการหรือว่ากิจกรรมเพื่อเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นแล้วก็ชุมชนรวมถึงเป็นการสร้างการเข้าถึงช่องทางการตลาดพร้อมทั้งยกระดับมาตรฐานคุณภาพและมูลค่าเพิ่มของสินค้าและ ผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นและชุมชนในหัวข้อน้ำพริกตะไคร้แล้วก็ไก่หมักซอสหม่าล่าให้กับชาวชุมชนในครั้งนี้ค่ะเรียกได้ว่าทั้งสองเมนูนี้เองนะคะสามารถกินกันได้แบบง่ายๆทำง่ายขายง่ายนะคะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าแล้วก็เป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชาวชุมชนที่จังหวัดราชบุรีด้วยค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของมทรพระนครเรานะคะที่ฝนได้รวบรวมนำมาฝากคุณผู้ฟังกันในวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังเรื่องราวข่าวสารอื่นๆได้ใหม่ผ่านช่องทาง YouTube Channel แล้วก็ Facebook Fanpage ของเราได้ติดตามกันได้เลยนะคะก็จะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้อัปเดตให้ได้ติดตามกันทุกวันผ่านทางช่อง RMUTP Live ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ